มาแล้วนะครับ รถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหินนะครับ ซึ่งรถจะล้อหลีกขบวน สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ ซึ่งตอนนี้ หนึ่งศูนย์เก้า ล่าช้าไป หนึ่งร้อย กว่านะครับ หนึ่งร้อย กว่านาทีนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง นาทีนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้นะครับว่ารถออกจากสถานีช่องแคมายัง แต่ดูทรงน่าจะออกมาแล้วแหละคุณปู่ทางขบวนมานะครับ บริก สี่ศูนย์แปด นะครับ ตอนแรกจะเป็น หนึ่งศูนย์เก้า ตอนนี้กลับไปสี่ เอ้ย สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ คุณปู่ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ ทางขบวนมา เหมือนสีใหม่นะครับ
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
ต้นทางแล้วออกตอนบ่ายโมงสิบนะครับ รถก็ใช้ขบวนสองหนึ่งสองในการทำเดียวนะครับ
ขบวนรถที่เราขึ้นชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่สองหนึ่งหนึ่ง
รถไปถึงตอนเที่ยงห้าสิบ วันนี้นะครับ แล้วเราก็ออกมาตอน
ปลายทางสถานีตะพานหิน
บ่ายโมงสิบช้าไปสิบห้านาที
เรียนผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
นี่นะครับผู้คน
ขบวนรถเที่ยวนี้รอหลีกขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องค่ะ
ไป เราไปดูป้ายกันนะครับ ป้ายยังเป็นสีม่วงนะครับ จากสีฟ้า มาสู่สีม่วงนะครับ อ่ะ เราไปดูป้ายกัน กรุงเทพตะพานหินนะครับ ตอนกลับกรุงเทพผมก็กลับขบวนนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าวันที่สองวันที่สามธันวาคมผมจะได้นั่งขบวนไหนแน่ ระหว่าง สองหนึ่งสอง กับ หนึ่งหนึ่งสอง อาจจะนั่งขบวน สองหนึ่งสอง นี่แหละครับ ใช้ดีขบวนนี้ทำนะครับ